สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับจะพามาดูแปลงนาของลุงตี๋เองนะครับที่บำรุงดูแลการเตรียมดินนะครับการเตรียมดินก็สารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ
ค่ะ
เตรียมดินแล้วก็หว่านข้าวนะครับประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน การหมักสารย่อยสลายนะครับย่อยต่อสั่งฟางข้าวแล้วก็เมล็ดข้าวดีดเมล็ดหญ้า แล้วก็หว่านข้าวลงไปนะครับ การหว่านข้าวก็คือใช้การคุมเลนแค่รอบเดียวแล้วก็ใช้น้ำคุมตอนอายุได้ห้าวัน
อืม
ข้าวขึ้นมาก็ประมาณนี้เลยหญ้าวัชพืชก็จะหายไปเลย
ใช่ค่ะ
ครับแล้วหลัง ตอนคุมเลนก็จะมีฮอร์โมนตัวเร่งรากขยายกอนะครับเราจะฉีดบำรุงไปเลยพร้อมกับตัวยาคุมคุมเลนของเราเลย
อืม
แล้วก็หลังใส่น้ำพอห้าวันเราใส่น้ำพอได้สิบสองวันเราใส่ปุ๋ยรอบแรกแล้วสิบห้าวันฉีดยารอบแรกเราก็ยังใช้ตัวฮอร์โมนเร่งรากขยายกอฉีดซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ
เพื่อบำรุงข้าว
เพื่อบำรุงข้าวนะครับทำให้เขาแตกกอไวขึ้นรากยาวขึ้นการหาอาหารก็จะดีขึ้นนะครับ
อืม
พออายุสี่สิบวันเราก็จะมาเป็นตัวลมเบ่งตัวสร้างแป้งเพิ่มน้ำนมนะครับ
ค่ะ
อันนี้ข้าวออกมาก็จะออกสม่ำเสมอเลยนะครับไม่มีตรงไหนที่จะออกตะหลังหรือออกก่อนนะครับ จะออกพร้อมกันหมดเลย
สวยมากเลยลุง
ครับผม
ดูข้าวนะคะทุกคน เจ บี ตองแปดนะคะทุกคนแปลงนี้
ครับผม
สวยมากๆ สวยสมบูรณ์แบบ อื้อหือ ดูค่ะ ข้าวดีดก็ไม่มีเนาะลุง
ครับอันนี้คือเราบำรุงด้วยสารย่อยมาทุกรอบนะครับ
ข้าวดีดหญ้าวัชพืชหายไปแล้วค่ะ ไม่มีเลย
ใช่ก็หมดไปแล้วอันนี้ เจ บี ก็รวงก็ยาวอยู่ประมาณนี้นะครับ
อ่า สวยงามนะคะ
ครับผม
ตัวนี้คือ เจ บี ตองแปดเนี่ยดูดู
เนี่ยครับ
ชัดๆใกล้ๆ รวงใหญ่รวงยาว
ครับ
โอ้ลุง รวงยาวมาก
นี่ออกเสมอตอนนี้คือกำลังจะเข้าเม็ด
ข้าวสวย ข้าวสวยทั้งแปลงเลยลุงเห็นแล้วประทับใจเนาะลุง
ครับ ครับอันนี้ก็
ดีใจที่ได้แบบนี้
อยากให้ทุกคนทำตามสูตรที่เราเคยแนะนำนะครับที่เราแนะนำเนี่ยถ้าใครทำได้นะครับรับรองข้าวออกมาอย่างนี้ ทุกแปลงแน่นอนนะครับ คือทำยังไงถึงจะให้หญ้าหมด
ใช่ค่ะ
ก็เนี่ยครับข้างคะนาของแปลงของลุงเนี่ยจะไม่ค่อยมีหญ้านะครับ
อืม
ถ้าหน้าแล้งจะเอายามากำจัดหญ้ารอบหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าหน้าแล้งนะครับถ้าหน้าฝนอาจจะเป็นสองรอบเพราะว่าฝนมันตกเมล็ดหญ้ามันจะขึ้นไว
อืม ค่ะ
การสะสมของหญ้าก็คือจากข้างคะนา
ใช่
และการวิทน้ำมาจากแปลงจากลำธารอะไรที่มีหญ้า
ค่ะ
ก็จะมาขึ้นอยู่ในแปลงนาเรามันก็ไม่ยอมหมดนะครับ อันนี้เรากำจัดหมด ในนาเราก็จะไม่มีนะครับก็จะมีเนี่ย
ค่ะ
สะอาดสะอาดอย่างนี้เลย
อย่างที่เราเห็น สวยงามมากสวยงามจริงๆ
ครับ แล้วดูข้าวออกนะครับ
ทุกคน ข้าวเสมอเลยเนาะ
ออกเสมอกันหมดเลยนะครับจะไม่มีแอ่งเลย
นี่ถือว่าข้าวสมบูรณ์ข้าวออกเสมอกันแบบนี้เลย
ครับ
จะไม่มีตรงไหนเป็นหลุมเป็นแอ่ง
ใช่คือเขาสมบูรณ์เท่าสมบูรณ์เท่ากันหมด
ค่ะ
ไม่มีตรงไหนที่ดินไม่ดีเพราะว่าเราหมักเนี่ยคือดินเราจะเสมอเท่ากันหมด
อ่า คือปรับสภาพฟื้นฟูดิน
ได้สารอาหาร ใช่ได้สารอาหารเท่าๆกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
ข้าวเราก็จะอุดมสมบูรณ์เท่ากันหมดไม่มีตรงไหนที่ว่าจะออกตาหลังหรือว่าต้นเตี้ยนะครับอันนี้คือสมบูรณ์เท่ากันหมด
อืม กำลังดีเลยเนาะลุงความสูงประมาณนี้
ครับผม ครับผม
คือแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ดูแบบมีชีวิตชีวาเนาะ
ครับผม
ข้าวแบบสมบูรณ์ดีเขาก็ สวยงามทั้งแปลงเลยค่ะทุกคน อีกหนึ่งผลงานนะคะ ทุกคนคู่หูเกษตรตองแปดนะคะ ช่วยท่านได้แน่นอนนะคะ เราพามาชมแปลงนาให้เห็นกันแบบนี้เลย
ครับ
ไม่มีข้าวดีดข้าวเด้งหญ้าวัชพืชก็ไม่มีแล้วเนาะ
ครับผมตอนนี้นะครับตัวคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ เราช่วยชาวนาคือเราจัดโปรโมชั่นให้สามร้อยห้าสิบ เหลือแค่สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศไทยเลยครับ
สามร้อยห้าสิบเราไม่ขาย
ใช่ขายสองร้อยเก้าสิบ
ตอนนี้ช่วยชาวนา
ครับผม
นะคะสามร้อยห้าสิบลดเหลือสองร้อยเก้าสิบ
ครับแถมยังส่งฟรีด้วยครับ
ค่ะ ส่งฟรี
ส่งฟรี
เก็บเงินปลายทาง
ครับผม
ค่ะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาด่วนๆเลยนะคะ ท่านใดที่อยากได้ข้าวสวยๆแบบนี้นะคะ รีบติดต่อมาด่วนเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ